อาสุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่าครับ อาช่วงนี้คนบ่มีเวียกก็ได้แวะเวียนยามมื้อเช้า มาเยี่ยมพ่อใหญ่ชาลีนะครับ บุญยอด เพิ่นเป็นช่างตีมีด ตีพร้าตีเหล็กครับ เป็นผู้หนึ่งของบ้านสร้างแป้นครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นช่างมาตั้งแต่หนุ่มๆครับ จนฮอดรุ่นผู้ใหญ่รุ่นผู้สูงอายุแล้วครับ มีผู้เดียวนะครับที่ได้สืบช่างฝีมือไว้ในหมู่บ้านสร้างแป้นของเรานะครับ อ่า เพิ่นก็รับซอยตีมีดให้ลูกให้หลานได้ใช้อยู่ครับ อ่า มื้อนี้ก็คนบ่มีเวียกก็ได้เอามีด มันบิ่น มันเพมาให้เพิ่นซ่อมมาทุบตีให้ใหม่ครับ ก็ถือโอกาสมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนำครับ เพิ่นก็รับงานมาเฮ็ดอยู่ประจำนะครับ มื้อละสี่ห้าดวงอยู่ครับ อ่า ก็เบิ่งเตาน้อยๆนะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ โอ้ นี่แหละครับ เบิ่งหลังจากที่มีเตาแล้วครับ มีถ่าน เผาจนแดงแล้วเพิ่นก็เลยมาทุบครับบัดนี้ มาตี อ่า ช่วงอากาศร้อนๆก็ร้อนอยู่เดะครับ เพิ่นว่าร้อนอยู่ อ่า อืม เบิ่งขั้นตอนครับ ตีขึ้นรูปซะก่อนครับ ขึ้นรูปขึ้นร่างก่อน อืม ช่วงตีครับช่วงนี้ครับ อ่า ขั้นตอนแรก หลังจากที่ได้ทรงแล้วก็ไปเผาไฟแดงก็เอิ้นว่าตีกำลังร้อนๆนี่ครับ ให้เป็นรูปเป็นร่าง อ่า ให้มันได้ฉากได้ที่ก็เร่งพร้อมเดะครับ โอ้ มีการเร่งนำ อืม
เร่งแล้วบ่เร่งมัน
ใหญ่ตีนี่ ให้ตีโดนปานใดครับนี่
ฮะ
ตีจนกว่ามันเย็นบ่ครับ
เออ มันเย็นมันก็เอาไม่แหละมันเย็นแล้วมันก็บ่ตีบ่บุ่มแล้ว
โอ้
มันก็ตีบ่
เออ ตอนตอนเย็นกับร้อนอันใดตีง่ายกว่ากัน
มันเย็นหลายก็ตีบ่ ฮะ
ตอนมันเย็นกับร้อนอันใดตีง่ายกว่ากัน
โอ้ยก็มันฮ้อนหลาย
มันร้อนตีง่ายกว่าเนาะ
มันเย็นมันก็ตีคือกันกับตีเหล็กดิบนี่แหล้วคือบ่หัวไฟนี่แหละก็มันเย็น
โอ้ เออ ครับ อืม
มันเย็นมันก็คือตีเหล็กดิบนี่แหละ
เฮาตีเฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งรู้ว่าจั่งจั่งสิพอดีเอา
ฮะ
ตีเฮาเฮาเบิ่งจั่งใดว่าจั่งสิพอดีเอา
เอากระเบื้องเหินเป็นทรงผ้านี่ล่ะ
เออเป็นทรงผ้าเนาะได้ได้ทรงได้
ตีเบิ่งมันเป็นทรงผ้ามันกำมันแปรมัน
อืม
เนี่ยความหนาความบางมัน มันกำได้ที่แล้วก็ แต่ว่ามันเป็นผ้าแล้ว
ครับ อืม
มันเป็นผ้าแล้วก็ได้แล้วก็จังแต่ง
ครับ
ว่ามัน เกี่ยเอาลวด
อ่าครับเบิ่ง
มันบ่เป็นหูปมันบ่ไกลเคียง
เพิ่น ตีรอบแรกชุดแรกเพิ่นก็สิเริ่มเอาเข้าใส่เตาอีกครับบัดนี้
มันบ่อัน เป็นผ้าไว้มันก็เจียมันก็บ่ไหวแล้ว
เอาช่วงที่เพิ่นเอาใส่เตาไฟให้มันเกิดความร้อนให้มันแดงอยู่นี่ครับเดี๋ยวคุยกับใหญ่ชาลีก่อนใหญ่อันเฮาเฮาตีเฮาตีจักรอบฮะ
ผมก็แล้วแต่แหละล่ะ
แม่นบ่ครับ
ว่าลังเทียกันตีบ่ ตีบ่มีจังหวะตีบ่ถึงไล่มันก็บิดหน้าบิดหลังมันก็บ่เห็นมองแล้วง่าย้
โอ
คันเฮาตีฉลาดเฮาก็ค่อยนี่ไปมันก็เห็นมองแล้ว
อันตีจักรอบจักรอบขึ้นอยู่กับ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 ฝีมือนำแม่นเนาะ
เออขึ้นอยู่กับนี่ล่ะบ่แม่นว่ามันสิมีกำหนดตีเท่านั้นรอบเท่านี้รอบได้ดอก
โอ้ เออครับโอ้
มันบิดมันเบี้ยว
บ่แม่นว่าตีสามรอบแล้วเซาโลดบ่แม่นเนาะ
บ่แล้ว
คือสองรอบโอ้
บ่ลังเทียขันผู้บ่สร้างขันผู้บ่เคยนั่น หนีซื่อๆละไป
โอ้คันผู้บ่เก่งนี่ผู้บ่
เออบ่เป็นเลยละบ่เป็นเลยบ่เป็นบิดเบี้ยวอยู่หั่นละบ่เป็น
มีฝีมือนี่บ่เป็นนี่ เบี้ยวบ่ได้จักเทื่อแม่นบ่
บ่ได้จักเที่ย
เออ
ขันผู้บ่ฉลาดมันก็บ่ได้คันว่าซั่นเขาก็เฮ็ดกันหลายแล้ว
ครับ อืมอันนี้เป็นช่างเฉพาะทางครับ
เอออันนี้มัน
อันนี้เพิ่นฝึกมาตั้ง
มันก็
โดนเลยครับครอบครัวเพิ่นนี่
โดนแล้ว
เฮ็ดเป็นช่างตลอดเลยครับ แต่พ่อแต่แม่นี่เฮ็ดมาเรื่อยครับ พี่น้องนุ่งเป็นเบิดทุกคนครับอา เรื่องการ ตีมีดตีพร้านะครับ เป็น
จังซี่ล่ะก็ค่อยตีค่อย
มีความชำนาญนะครับ
หาไปนี่แหละล่ะมัน บ่แม่นว่ามันสิได้ง่ายไปได้ดอก
ใหญ่อันบอกได้บ่ใหญ่อันค่าฝีมือค่าตีนี่
ฮะ
บอกได้บ่ว่าราคาหลายปานใด หาพี่น้องเพิ่นอยากรู้จัก
อันค่าเข็นนี่บ่
เออค่าเข็นนี่เอิ้นว่าเข็นพร้าบ่นี่
เออเข็นนี่มันก็คือ ดวงละร้อย
ดวงละร้อยเนาะ
อ่า
อันพี่น้องบ้านอื่นบ้านไกลก็มามาเข็นได้เนาะ
เออมาเข็นละมาประจำอยู่ละหลายบ้านอยู่ละมา
เออมา บ้านสร้างแป้นสร้างดูดอนเขือง
คุณละฮอด
บ้าน นาเตียง ตาลโกน
ตาดผู้วง
ตาดภูวงหนองหวายโอ้
คุณละแถวบ้านจำปาหนองลาด
ครับจำปาหนองลาดก็มาครับ
ลังมาเบิดอยู่
ครับ
แต่ช่วงโควิดบ่มีว่ามันไม่มีโควิดนี่เลย
เอ่อช่วงโควิดก็งดไปคราวหนึ่ง
เออ
ช่วงนี้ก็
งด
คือเก่าเนาะช่วงนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดได้แล้ว
เออคือเก่าแล้ว
มีผู้ใดอยากเขียนก็เอามาละ
ครับอยู่บ้านสร้างแป้นนี่เนาะ
เฮ้ยอยากตี
บ้านสร้างแป้น
ตีก็ได้ แต่ว่าเอาบาเลีย
อ่า เออ
อันบาเลียมาตี
อัน อันมีดเก่ามันบานคือเอิ้นว่าเข็นบ่
เอออันเฮ็ดของเก่านี่เขาเอิ้นว่าเข็น
เฮ็ดของเก่าให้มันใหม่เอิ้นว่าเข็น
เออ
คันเฮ็ดของใหม่ๆเลยเขาเอิ้นว่าตีแม่นบ่
ของใหม่เลยเขาเอิ้นว่าตีใหม่นั่นละ
ตีใหม่โอ้ ได้
เอาเหล็กมา
ทุกรูปแบบเนาะ
ได้เหล็กมาแล้วก็มาตี
นี่แหละครับที่ บ้านช่างฝีมือ พ่อใหญ่ชาลีบุญยอดนะครับ ช่างฝีมือ ตีมีดตีพร้าบ้านช่างแป้นครับ ฝีมือรับประกันคุณภาพครับ อาช่วงนี้ก็ ขอจบคลิปสั้นๆไว้ให้พี่น้องส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ
แล้วบ่ได้เอาผ้ามาให้ไทยเนาะ
ครับผม
ผ้าตี